สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆหนึ่งในพันครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณ Chevrolet Cruze นะครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม นะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยเดิม สภาพน้องๆป้ายแดงเลยครับ ใครที่ชอบ Chevrolet Cruze นะครับ คันนี้สภาพดีมากๆ เจ้าของเดิมดูแลดีครับ ใช้น้อย คุณผู้หญิงใช้งานนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆสมบูรณ์สุดๆ แล้วครับสำหรับคันนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรี ภายในปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ มีปุ่ม push start นะครับ พวง multifunction นะครับ รถสวยสภาพดีงามราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไมล์แท้แน่นอน ห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ใครสนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ไลน์กับโทรอยู่นี่ติดต่อได้ตลอดนะครับ ลองมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยมากๆนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใครไม่มั่นใจในเชฟนะครับ ปัจจุบันก็เข้าไปศึกษาในแฟนเพจแฟนคลับของเชฟโรเลตขับนะครับ ตัวนี้สวยจริงๆครับ งามจริงๆ ราคาสภาพแจ่มเลยครับ ใครที่สนใจเข้าใจอยากได้เชฟนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ออโต้น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊ส สภาพสวย ไม่เคยชน ไม่เคยชน ขอย้ำว่าไม่เคยชน สามรอบเลยนะครับ รถสวยแบบนี้ถูกใจสมาชิกกันหรือไม่ มาชมมาเช็คนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ การันตีได้รถแน่นอนนะครับ การันตีได้รถแน่นอนกับรถสภาพงามๆนะครับ แอร์แบ็กตรงเบาะคนนั่งก็ยังอยู่นะครับ รถพร้อมมากๆ และก็สวยสุดๆนะครับ มาชมมาชมมาเช็คมาเช็ค ดูรถทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจ อย่างไรก็ตามนะครับ หลายท่านอาจจะกังวลเรื่องเชฟนะครับ ว่าไม่มีศูนย์อยู่ในเมืองไทยนะครับ แต่ยังมีอะไหล่และมีอู่เก่งๆนะครับ อะไหล่ก็ยังสั่งนำเข้ากันปกตินะครับ เชียงกงก็มีอะไหล่ครับ ก็ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ยังมีคนใช้งานอยู่เยอะนะครับ รวมตัวแบ่งปันประสบการณ์ในเชฟโรเลตนะครับ สำหรับคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชน ดูแลดี สีสันสวยงามเดิมบางโรงงานนะครับ ภายนอกภายในงามห้องเครื่อง เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์สุดๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะพอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบเชฟโรเลตนะครับ ท่านจะได้สภาพได้ราคาได้ปีนะครับ ก็มาชมดูได้นะครับสำหรับประสบการณ์เชฟโรเลตของแอดมินก็จอดอยู่ที่บ้านหนึ่งคันนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ก็ไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากนะครับ แค่เรารู้ว่าอู่ที่ไหนแล้วก็ดูแลตามอาการดูแลตามอายุงาน ก็จะใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบสาม สภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้หรูหรากว้างขวางนั่งสบาย ชมเช็คดูรถทดลองขับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จองได้เลยครับ จัดให้ครับ